มาถึงช่วงนี้ครับไทยไทยมาร์เก็ตครับผมไทยไทยมาร์เก็ตเราก็จะเป็นช่วงที่ เราจะตามหาผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับโดยเฉพาะเป็นผลิตภัณฑ์ที่คนไทยเราตั้งใจทำเช่นเดียวกับวันนี้ครับ หวายครับตะกร้าหวายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นตะกร้าสานจากการผสมระหว่างหวายจากธรรมชาติและหวายเทียมครับ ของฝากขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของจังหวัดกาญจนบุรีคุณผู้ชมดูตามนะครับสวยจริงๆฮะอย่าง ใบที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะครับอันนี้ทีมงานของเรานำแก้วเยติไปใส่ก็สามารถใช้ได้จริงเป็นแก้วกาแฟก็ได้นะครับถือใช้ได้จริงเลยอันนี้ทำให้ผมนึกถึงคุณแม่แล้วก็คุณยายนะตอนเด็กๆก็สามารถเนี่ยใส่ของไปทำบุญกันได้ใส่ปิ่นโตนะฮะใส่น้ำใส่ของไปทำบุญที่วัดกันได้อันนี้แข็งแรงทนทานจริงๆนะครับแต่ละใบนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้จริงๆนะครับไทยไทยมาร์เก็ตวันนี้ครับจะพาไปพบกับผลิตภัณฑ์ของผู้สูงอายุจากเทศบาลตำบลลูกแกจังหวัดกาญจนบุรีดูจากรายละเอียดของ ผลิตภัณฑ์แล้วนะครับมีความประณีตงดงามเหมือนนี้ต้องยกนิ้วให้เลยนะครับคือต้องบอกก่อนว่าคือเห็นผลิตภัณฑ์แต่ละใบแล้วเนี่ยเห็นตะกร้าสานแต่ละใบแล้วเนี่ยอยากได้ทันทีเลยนะครับและที่สำคัญจะอยากได้ไปยิ่งกว่านั้นนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นผลงานของนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ นะฮะทำให้เราเนี่ยอยากจะอุดหนุนนะครับแล้วก็ฝากแฟนๆนะครับเชิญชวนแฟนๆของเราชาวสถานีไทยที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ช่วยกันอุดหนุนนะครับไม่ต้องมากไม่ต้องเยอะไม่ต้องมากมายแค่คนละใบก็พอนะครับและก็ผลงานของคุณพี่ผู้สูงอายุนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่ว่าจะมีกี่แบบมีกี่ลายหลายคนสงสัยและเริ่มอยากจะรู้แล้วว่าราคาแต่ละใบยิบย่อยเล็กใบเล็กใบใหญ่อะไรยังไงราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปพูดคุยไขข้อสงสัยแบบว่าคุยกันให้ถึงขั้นตอนของการทำกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลลูกแกจังหวัดกาญจนบุรีอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับขอสวัสดีท่านอาจารย์สุนันทาวรรณอุณกุลครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
โอเคครับอาจารย์ครับก่อนอื่นเลย ก่อนที่ผมจะไปคุยถึงผลิตภัณฑ์ตะกร้าหวายสานเนี่ยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถามผอ.ก่อนนะครับว่าผมได้เกริ่นในเมื่อสักครู่นี้นะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเป็นฝีมือของการทำงานของผู้สูงอายุเป็นไปเป็นมาอย่างไงครับถึงได้ไปสอนที่โรงเรียนผู้สูงอายุครับท่านผอ.ครับ
จะเห็นได้ ที่สอนนะคะเพราะว่านักเรียนอยู่บ้านนะคะเขาก็จะเหงา
ครับ ครับ
นะคะเราก็เลยเห็นว่า เด็กๆนักเรียนเนี่ยก็น่าจะมีอะไรทำที่ทำให้ชีวิตเขาเนี่ยมีความสุข
ครับ
นะคะแล้วเราก็เลยเห็นว่าตะกร้าเนี่ย ตะกร้าหวายเดิมเนี่ยเราใช้ภูมิปัญญาเนี่ยเป็นของไทยๆเรามานานแล้ว
ครับ ครับ
แต่เราเนี่ยอยากจะทำให้มันใช้ได้คงทนถาวรแล้วก็มีแบบสีสันสวยงามอะค่ะ
อืม ครับ อันนี้ทั้งหมดนี่เป็นฝีมือ ของผู้สูงอายุจากโรงเรียนทั้งหมดเลยใช่ไหมครับผอ.ครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาเนาะภูมิปัญญาอย่างหนึ่งของคนกาญจนบุรีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นภูมิปัญญานะคะที่เราเนี่ยได้นำรูปแบบจากสมัยโบราณนะคะ
ครับ
แล้วก็มาทำตรงนี้เราก็ได้ภูมิปัญญาจากท้องถิ่นของเราในจังหวัดกาญนี่แหละค่ะก็นำมาสอนให้กับนักเรียนที่จะได้ใช้ของนะคะที่มันคงทนถาวรนะคะ
อืม ครับ ครับผมขออนุญาตถามท่านผอ.เพิ่มเติมนิดนึงครับท่านผอ.ครับ เพราะว่าในสิ่งที่ผมจับเนี่ยตะกร้าใบนี้เนี่ยมันมีความผสมผสานการผสมผสานกันระหว่าง หวายแท้กับหวายเทียมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สองสิ่งสองอย่างนี้มันแตกต่างกันยังไงครับท่านผอ.
อย่างหวายแท้เนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็จะมีรอยแล้วทีนี้การอายุของการใช้งานเนี่ย
ครับ
มันจะสั้นกว่าหวายเทียมแต่เราเอามาผสมผสานกันเพื่อให้อายุการใช้งานเนี่ย
อืม ครับ
มันคงทนถาวรนานแล้วก็สีสันสวยงามขึ้นนะคะ
อ๋อเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่า หวายเทียม จะไม่คงทน
ค่ะ
เมื่อสักครู่ผมก็ได้เข้าไปดูหาข้อมูลดูแล้วว่าเขาบอกว่าหวายเทียมเนี่ยทนกว่าหวายแท้ซะอีกใช่ไหมครับผอ.
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะทนมากค่ะเพราะว่า
อ๋อ แล้วก็ครับ
มันเป็นเรื่องของ การวิวัฒนาการมาขึ้นนะคะ
อืมผอ.ครับ
ค่ะ
ถามถึงส่วนตัวถึงผอ.ทำไมถึงเลือกมาสอนนักเรียนผู้สูงอายุที่นี่ครับผอ.ฮะ
ค่ะ โอ้จากนะคะที่เห็นว่า เราเนี่ยทำโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุอยู่แล้วนะคะก็เห็นว่าการทำงานเนี่ยเราน่าจะเป็นเรื่องของส่งเสริมไม่ใช่สุขภาพอย่างเดียวน่าจะมีการส่งเสริมอาชีพด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เห็นว่าอยู่บ้านมองแล้วเนี่ย ผู้สูงอายุของเราก็คงจะเหงาบ้างอะไรเนี่ยคะเราก็ ถ้าไอ้ความเหงาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดอาการเจ็บป่วยสุขภาพก็จะไม่แข็งแรง
ครับ ครับ
เราก็จะหาอะไรที่จะทำให้ผู้สูงอายุเราเนี่ยมีความสุขก็เลยคิดอ๋อตรงนี้น่าจะสร้างรายได้ด้วยแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
อืมนะครับนอกจากใช้เวลา ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแล้วก็ยังสามารถสร้างรายได้ด้วย คราวนี้มาพูดถึงในส่วนของการผลิตกว่าจะออกมาเป็นตะกร้าหวายเทียมแต่ละใบแต่ละแบบเนี่ยใช้เวลาในการทำผลิตนานไหมครับผอ.ครับแต่ละลวดลาย
ใช่ค่ะ ค่ะในการขึ้นโครงเนี่ยเราต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาขึ้นโครงให้แล้วนักเรียนของเราเนี่ยก็จะมาสร้างลาย
ครับ
นะคะสร้างลายคิดลาย บางท่านเนี่ยถ้ายังไม่เก่งก็จะทำตามแบบบางท่าน
อืม
ที่พอเป็นแล้วซึ่งมันเป็นธรรมดาของลายขัดปกติที่เขาเคย ทำกันอยู่แล้วในสมัยก่อนเหมือนสานพัดอย่างเงี้ยนะคะก็จะประดิษฐ์ลายขึ้นมาเองได้
ครับ
แล้วในการใช้ระยะเวลาเนี่ยขึ้นโครงเนี่ยต้องขึ้นโครง1 วันเลย
ครับ
นะคะแล้วก็สานอีกเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ1 วันหรือถึง1 วันครึ่งนะคะของแล้วแต่ความชำนาญของนักเรียนผู้สูงอายุของเราค่ะ
โอ้ยนี่ขนาดชำนาญแล้วนะท่านผอ
ค่ะ
ยังใช้เวลา
ทีนี้
1-2 วันเลยนะ
ค่ะ
โอ
ก็แต่บางท่านนะคะบางท่าน1
้
วัน
หนึ่งวัน
ขึ้นลายเสร็จเลย
หนึ่งวันเสร็จเลยใช่ไหมฮะ
มันอยู่ ค่ะหนึ่งวันไม่นับตรงโครงนะคะตัวลายอะค่ะตัวลายแล้วก็ประกอบเป็นทาและเกิดทาให้มันเกิดความเงาวาวามเนี่ย1 วันได้ค่ะ
ครับ ครับ หนึ่งวัน
ค่ะ
นะครับเรียกได้ว่าซื้อไปเนี่ยคุ้มเลยทีเดียวแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงแล้วที่สำคัญทนด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผอ.ครับส่วนหนึ่งที่ผอ.ส่งมาให้เราให้ทีมงานของเราเนี่ยไทยไทยมาร์เก็ตเนี่ยนะครับในสตูดิโอเนี่ยอันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งแต่เมื่อสักครู่นี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมมองไปทางด้านขวามือของคุณผู้ชมนะครับผมเห็นตะกร้าใบสีเขียวใบสีเขียวใบนี้
ค่ะ ค่ะ
ใบสีเขียวเรืองแสงมากครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ
ใบเล็กกระชับกระชัดรัดมากเลยทีเดียวแล้วก็สามารถใช้ได้ด้วยตอนนี้น้องทีมงานของเรานำเอามาใส่ผลิตภัณฑ์ให้ดูว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็คงทนด้วยครับผอ.ครับ
ค่ะ
ผอ.อยากจะทราบว่าใบเนี้ยนานไหมในการทำแล้วก็ได้แบบมาจากไหนฮะ
ตะกร้าใบนี้นะคะ ตะกร้าใบนี้ก็ใช้เวลา วันครึ่งนะคะ
วันครึ่ง
ซึ่งตะกร้าใบเนี้ยเป็นลายไทยและถามว่ามันมีที่มาด้วยนะคะ
อ่า อ่า
ว่า นักเรียนที่ผลิตตะกร้าใบเนี้ย
ครับ
อายุ73 ปีแล้วค่ะ
73แล้วเหรอ
ค่ะ73 ปี แล้วก็เขาถามว่า ชื่อคุณวิมลจันทร์คงวง
ครับ
นะคะตะกร้าใบเนี่ยถือว่ามีประวัติเพราะว่า คุณวิมลเนี่ยเป็นนักเรียนที่ถามว่า เป็นโรคซึมเศร้า
อ๋อครับ
หลังจากที่ภรรยาเขาเสียชีวิต
ครับ
นะคะเขามาโรงเรียนเนี่ยเขาบอกเขามาโรงเรียนเนี่ยเขามีความสุขมาก เขาเป็นจิตอาสาจริงๆเขาช่วยพัฒนาโรงเรียนไม่ว่าแล้วก็เห็นเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเขาทำได้เขาบอกเขาเป็นผู้ชายเขาทำได้เพราะเขาเคยสานพัด
ครับ อืม
เขาก็มานั่งแล้วก็ช่วยกันทำแล้วเขาก็ผลิตชิ้นงานตัวนี้ออกมา
ครับ
นะคะเนี่ยก็ถือว่าแล้วเขาก็มีความสุขบอกโหอันเนี้ย น้องเขาผลิตภัณฑ์อันเนี้ยนะ น้ำมนต์มีคนไปแล้วเนี่ยเขาบอกโอ้โหเขาภูมิใจมากในผลงานของเขาค่ะ
ครับ อ๋อ นะครับเรียกได้ว่าสร้างความสุขด้วย
ใช่ค่ะสร้างความสุขให้กับ ผู้สูงอายุเลยค่ะ
แล้วก็ทำให้เขามาอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่เหงาเนาะผอเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเวลาที่เรามาทำกันเนี่ยนะคะบางท่านก็กลับไปทำที่บ้านบางท่านก็มาทำกันที่โรงเรียน นะคะแล้วก็ช่วยกันผลิตเนี่ยเขาก็ได้คุยกันมันคลายเหงาไปได้ค่ะนี่แหละค่ะคือความสุขของผู้สูงอายุค่ะ
ครับผม ได้ทั้งความสุขนะครับแล้วก็สร้างรายได้ด้วยนะครับวันนี้
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นอกจากที่จะส่งตะกร้าเข้ามาในรายการของเราแล้วทางรายการไทยไทยมาร์เก็ตก็ร่วมอุดหนุนกันด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์ที่เรียกได้ว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
เชื่อได้ว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้เนี่ย บางท่าน แหมอยากจะใช้ตะกร้าซะเหลือเกินอยากจะใช้ตะกร้าไปทำบุญบางท่านก็แหมใส่แก้วกาแฟก็ได้หิ้วไปไหนมาไหนก็ได้เรื่องที่สำคัญใส่ของโชว์ก็ได้นะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้ถ้าเขาอยากจะไปซื้อสามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางไหนครับท่านผอ.ครับมีช่องทางไหนบ้างครับเชิญครับ
อ๋อช่องทางนะคะทางเพจโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะก็ได้หรือ Facebook ก็ได้นะคะ ของโรงเรียนผู้สูงอายุ
ครับ
ถ้า อยากจะโทรศัพท์ก็ได้นะคะ
ครับ
034-540844 นะคะ
ครับ
การอุดหนุนให้กับผู้สูงอายุเนี่ยถือว่าเป็นพลังชีวิตให้แก่ผู้สูงอายุเลย
อืม
แล้วได้บุญนะคะแล้วก็ทำให้ผู้สูงอายุมีความสุขเนี่ยโอ้โหอันเนี้ยเป็นสุดยอดเลยล่ะค่ะ
นะฮะสร้างความสุขสร้างรายได้ให้กับผู้สูงอายุนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลายท่านทำไปมีความสุขนะครับด้วยฝีมือของแต่ละท่านเองบางคนเนี่ยสานเป็นอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ไม่ได้ทำงานนะเนาะไม่ได้ทำนานนะเนาะผอ.เนาะแล้วก็กลับมาทำอีกครั้งมันก็รู้สึกภาคภูมิใจเหมือนการนำความรู้เก่าๆนำมาใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืมใช่ค่ะ ค่ะ ใช่มันถือว่าเป็นชิ้นงานที่เขาสร้างขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ได้เลย
แล้วคนผลิตงานเนี่ยมันชื่นใจตอนที่
นะ
งานถูกปล่อยออกไปแล้วมีคนมาอุดหนุนเขา
ใช่ อันเนี้ยเราถือว่าเป็นพลังชีวิตและขวัญกำลังใจให้กับผู้สูงอายุเลยแหละค่ะตัวเนี้ย
ครับอยากถามถึงชุมชนตอนนี้ที่ตำบล หรือว่าในเขตนี้ที่มีโรงเรียนที่เหล่าบรรดาผู้สูงอายุเนี่ยเขาผลิตผลิตภัณฑ์อย่างนี้ขึ้นมาตอนนี้วิถีชีวิตในชุมชนเป็นยังไงบ้างครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ อ๋อตอนเนี้ยแหละค่ะ
ครับ
ถ้าถามว่าวิถีชีวิตของผู้สูงอายุตอนเนี้ย เขามีความสุขกับการที่ได้มาเจอกัน
อืม
ก็ถือว่าผู้สูงอายุ ติดสังคมแต่ติดสังคมอย่างเป็นประโยชน์นะคะ
ครับ
ต่อตัวเขาเองสุขภาพก็ดีขึ้นทั้งสุขภาพกายสุขภาพจิต
ครับ
ดีขึ้นมากเลย
ครับ
นะคะแล้วก็ สามารถคือทำงานร่วมกันเป็นกระบวนการ
อืม
นะคะเป็นเรียกว่ามีจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ได้เลย
ครับ
เพราะของเราใช้ วิสัยทัศน์ที่ของเราว่า สูงวัยอย่างมีคุณค่าร่วมพัฒนาสังคมค่ะ
อืม อืม
ของโรงเรียนของเราค่ะ
นอกจากตัวเม็ดเงินที่ได้จากผลิตภัณฑ์แล้ว
ใช่เม็ดเงินที่ได้แล้วค่ะ
ครับส่วนหนึ่งที่ต้องการที่จะเข้าไปลึกถึงแก่นแท้ที่เราต้องการก็คือความสุขเนาะความสุข
ใช่ค่ะ
การได้ตอบแทนสังคมถิ่นฐานบ้านเกิดแล้วก็สร้างรายได้ให้กับชุมชนคนรุ่นหลังต่อๆไปนะครับท่านผอครับ
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่ชมรายการอยู่ตอนนี้อยากจะ ให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปดูเข้าไปชมแล้วก็ให้กำลังใจผู้สูงอายุนะครับด้วยการอุดหนุนนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆงานดีๆแบบนี้นะครับฝีมือคนไทยนะครับและก็รายการไทยไทยมาร์เก็ตของเราก็พร้อมที่จะเป็นอีกหนึ่งแรงนะครับในการร่วมสนับสนุนสินค้าที่เกิดจากภูมิปัญญาของคนไทยของชาวไทยและที่สำคัญสิ่งเหล่านี้ครับ เป็นผลงานจากผู้สูงอายุทุกท่านสุดท้ายนี้ครับผอ.ครับผมอยากจะให้ผอ.ฝากถึงผลิตภัณฑ์ของในชุมชนที่โรงเรียนผู้สูงอายุได้จัดทำขึ้นหน่อยโดยเฉพาะตะกร้านะครับที่คุณผู้ชมชมอยู่ตอนนี้อยากให้ท่านผอ.ฝากเลยครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็นะคะเรามีตะกร้าในหลายๆรูปแบบมีหลายๆลายด้วยนะคะ มีทั้งใบเล็กใบใหญ่สามารถใช้ประโยชน์ใช้สอยได้ทุกรูปแบบนะคะเราก็จะมีลายทำเป็นลายมะลิบ้างลายไทยบ้างนะคะลาย
ครับ
ก้างปลาแล้วก็ เป็นลายดอกนะคะเป็นเรื่องของตะกร้าหวายเทียมแค่นั้นยังทางโรงเรียนผู้สูงอายุของเรานะคะผู้สูงก็ยังได้ ผลิตภัณฑ์เพิ่มขึ้นอีกหลายอย่าง
ครับ
ซึ่งเป็นพวงกุญแจ
ครับ
เป็นรูปกุ้งกับปลาถือว่ากุ้งปลาเป็นมงคลนะคะเป็นพวงกุญแจเป็นมงคลนะคะ
อืม ครับ
โดยจาก เส้นปอค่ะเส้นถักปอนะคะ
ครับ
ยังถือว่าตัวเนี้ย ภูมิปัญญาของเราเนี่ยผู้สูงอายุของเราเนี่ย ได้จดลิขสิทธิ์ทางปัญญาของจังหวัดกาญจนบุรีไปเรียบร้อยแล้วถือว่าเป็นอีกชิ้นงานหนึ่งนะคะ
ครับ
แค่นั้นพอเรายังมี เราได้รับอุดหนุนนะคะเส้น กระดาษนะคะจากโรงงานบ้านโป่งนะคะที่บริษัท SCG ให้เรามาทำ อุปกรณ์ป้องกัน การที่คนที่เป็นนิ้วล็อกสามารถใช้ได้
อืม
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของเราเป็นการถักสานเหมือนกันใช้ประโยชน์ได้ด้วยค่ะ
ใช่ครับยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์นะครับที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ภายในชุมชนภายในโรงเรียนของเราเนาะแต่ว่าหลักๆก็คือตะกร้าอยู่ที่อยู่ตรงนี้ส่วนผลิตภัณฑ์ชิ้นอื่นเนี่ยแหมเราคุยกันแบบนี้ทางโทรศัพท์ผมเกรงว่ามันจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผมถ้ามีโอกาสนะครับท่านผอ.ครับผมอยากจะเรียนเชิญท่านผอ.นะครับมาที่สตูดิโอของเราออกอากาศกันแบบสดๆเลยครับผอ.มาคุยกันในรายการให้เห็นหน้าเห็นตาเราจะได้คุยกันนานๆเนาะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยอันนี้ก็ถือว่าเป็นขวัญกำลังใจให้กับผู้สูงอายุด้วยกันค่ะ
ได้ครับไทยไทยมาร์เก็ตก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านผอ.นะครับแล้วก็พี่ๆผู้สูงอายุทุกคนนะครับทำต่อไปนะครับผมสร้างความสุขสร้างรายได้ให้ชุมชนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณท่านผอ.ผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลลูกแกอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีท่านอาจารย์สุนันทาวรรณอุณกุลนะครับเป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับแม่ ใช้งานได้จริงครับและที่สำคัญ ระหว่างหวายแท้ และหวายเทียมมีความแตกต่างกันนะครับหวายแท้เนี่ยเราก็จะเห็นตอนเด็กๆเราก็จะอาจจะใช้จักสานนะครับเป็นเก้าอี้แต่ว่าใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับอายุการใช้งานมันก็อาจจะไม่นานเท่าหวายเทียมนะครับอย่างนี้เป็นการผสมผสานนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงและที่สำคัญคงทนด้วยนะครับคุณผู้ชมครับอยากให้ผู้ชมร่วมอุดหนุนกันหน่อยนะครับช่องทางการสั่งซื้อนะครับก็สามารถโทรเข้าไปได้เลยนะครับที่ 034-540844 นะครับและทาง Facebook นะครับผม Facebook ครับที่โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลลูกแกครับผมเราพร้อมที่จะ support ครับเราพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับ ผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับที่สามารถสร้างความสุขและรายได้ให้นะครับผมใครที่รับชมไม่ทันนะครับก็สามารถเข้าไปติดตามย้อนหลังทางแฟนเพจของไทยไทยมาร์เก็ตได้เลยนะครับหรือว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ตอนนี้นะครับคุณมีผลิตภัณฑ์ดีๆที่คุณทำขึ้นและคิดว่าเจ๋งคิดว่าดีและคิดว่าต่อยอดได้นะครับแล้วที่สำคัญคิดว่า สามารถสร้างรายได้คุณได้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้กับทีมงานของเรานะครับรอรับเรื่องรอพูดคุยกันอยู่นะครับเราคุยกันได้ครับผมติดต่อได้เลยครับพื้นที่สำหรับสินค้าของคนไทยไทยไทยมาร์เก็ตหมายเลขโทรศัพท์ 0813514559 หรือ Line ID ครับที่ Line แอดครับ @ttmk หรือ Facebook ไทยไทยมาร์เก็ต ติดต่อได้เลยครับหรือทางเว็บไซต์ก็มีนะครับที่ www.thaithaimarket.com ครับผม